ตลาดนัดหนังพอภาพยนตร์มีมากกว่าความบันเทิง สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตลาดนัดหนังคลิปนี้มีอยู่ซีรีส์กำลังภายในที่ดัดแปลงมาจากไปผู้กันของอาจารย์กิมยงอย่าง มังกรหยกเดชมารคัมภีร์นพเก้า เกาะหลิวปัวแก๊งลูกศิษย์ทั้งห้าของเกาะดอกท้อเดินทางมาที่นี่ก็เป็นเกาะโดดเดี่ยวลักษณะเหมือนถ้ำแล้วก็แทบจะมองไม่เห็นสัตว์เลยสักตัวแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็มีคนอยู่นะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งเจ้าเกาะหลิวปัวเนี่ยชื่อว่าสเวียซิงอี้ที่มาที่ไปของเจ้าเกาะสเวียเนี่ยในยุทธภพเนี่ยก็ไม่ค่อยมีข้อมูลเท่าไหร่แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นก็เถอะพอเจ้าเกาะสเวียรู้ว่าศิษย์เกาะดอกท้อมาเยือนที่นี่มาเพื่ออยากได้ดอกหัวหลงที่เป็นยาวิเศษก็ดูแลต้อนรับอย่างดีเลยอยากสร้างมิตรอยากสร้างมิตรกับเกาะดอกท้อเพียงแต่ว่าไอ้ดอกหัวหลงเนี่ยต้องรอมันบานเต็มที่อีกสัก สองสาม วันนะสิถ้างั้นช่วงนี้ก็พักผ่อนรออยู่ที่นี่ก่อนแล้วกันพอพูดจบเนี่ยก็พาไปที่พักก็ไม่ได้แปลกหูแปลกตาอะไรหรอกลักษณะคล้ายๆโรงเตี๊ยมเล็กๆนอกเมืองแห่งหนึ่งเพียงแต่ว่าที่แปลกหูแปลกตาสำหรับน้องห้าเนี่ยก็คือดอกไม้ประหลาดดอกหนึ่งถึงแม้จะอ่านตำรามาเยอะก็เถอะแต่ดอกไม้ชนิดนี้เนี่ยเขาไม่เคยเห็นมาก่อนแต่ช่างเรื่องดอกไม้อะไรไว้ก่อนแล้วกันตอนนี้เด็กรับใช้ยกอาหารมาเสิร์ฟพร้อมแล้วเว้นเสียก็แต่ชากาสุดท้ายนี่แหละเผลอสะดุดแต่โชคยังดีที่ชาวฟงเนี่ยช่วยรับไว้ได้ทันแต่เดี๋ยวนะนี่มันรอยช้ำจากอะไรละเนี่ยก็ได้แต่เก็บความสงสัยนั้นไว้ก่อนยังไม่ยุ่งไม่ถามไม่อะไรมากดีกว่าจากนั้นพอแก๊งก่อหลิวปัวขอตัวจากไปแก๊งก่อดอกท้อก็จะกินข้าวกันแต่ชาวฟงเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวก่อนยังกินไม่ได้ยังไว้ใจคนพวกนี้ยังไว้ใจอาหารที่เขาเตรียมไว้ให้ไม่ได้แต่ว่าน้องสี่เนี่ยหิวแล้วนะสิแล้วอีกอย่างเจ้าเกาะสเวียเนี่ยบอกว่าอยากผูกมิตรกับเกาะดอกท้อด้วยเขาจะไม่น่าไว้ใจวางยงวางยาเราได้ยังไงแล้วอีกอย่างเจ้าห้ามันใช้เข็มเงินตรวจสอบพิษแล้วด้วยเห็นไหมล่ะว่าไม่มีเฮ้ยขี้เกียจจะพูดขี้เกียจจะบอกเดินงอนออกไปนี่แหละพอศิษย์พี่รองเห็นแบบนั้นก็เลยบอกศิษย์พี่ใหญ่ว่าเดี๋ยวเขาจะตามไปดูเองพูดเสร็จแล้วก็รีบวิ่งตามไป ไม่ต้องไปคิดมากหรอกไอ้เจ้าพวกนั้นมันเติบโตที่เกาะใส่ซื่อบริสุทธิ์ไม่ทาเล่เหลี่ยมคนเหมือนเจ้าที่ผ่านอะไรมามากแล้วก็นี่ขนมที่ข้าเอาติดตัวมาด้วยถ้าเจ้ายังไม่หายงอนน้องสี่หรือว่ายังไม่ไว้ใจคนพวกนั้นก็กินนี่รองท้องก่อนแล้วกันชิใครจะไปกินขนมอะไรแบบนี้กันล่ะและอีกอย่างข้ายังไม่หิวด้วยเออเออเอาเก็บไว้เถอะนะข้าไปก่อนนะพอเห็นศิษย์พี่รองเดินจากไปปุ๊บก็หยิบขนมขึ้นมาดมๆดูแล้วก็กินใหญ่เลยคนนี้น่าแหม ไหนใครบอกว่าไม่หิวแล้วก็ไม่อยากกินไงอันนี้น้ำค่อยๆกินล่ะเดี๋ยวติดคอ ตัดสลับกลับมาทางฝั่งแก๊งศิษย์พี่ใหญ่แก๊งนี้ก็นั่งจ้องอาหารอยู่ว่าจะเอายังไงกันต่อดีจ้องไปเสียงท้องแต่ละคนเนี่ยก็ร้องไปสุดท้ายพี่ใหญ่เนี่ยก็อ่ะกินกันก่อนแล้วกันแต่ว่าค่อยๆกินกันทีละคนนะเผื่อว่าคนที่กินก่อนถูกพิษคนที่เหลือจะได้ช่วยทันก็เป็นเจ้าสี่นี่แหละที่กินก่อนเพราะว่าศิษย์พี่ใหญ่เนี่ยจะต้องคุมเชิงดูลาดลาวอยู่แล้วส่วนเจ้าห้าเนี่ยพอมีวิชาแพทย์ติดตัวอยู่บ้างเพียงแต่ว่าพอเจ้าสี่กินไปสักพักหนึ่งมันก็ไม่ได้มีอาการอะไรนี่นาพอเป็นแบบนั้นทั้งพี่ใหญ่ทั้งเจ้าห้าเนี่ยก็กินด้วยซะเลย ส่วนทางฝั่งศิษย์พี่รองกับชาวฟงก็กะจะกลับไปรวมแก๊งแล้วแหละเพียงแต่ว่าระหว่างทางที่กำลังจะเดินกลับก็ได้เห็นเด็กรับใช้คนเมื่อกี้นี้เนี่ยถูกซ้อมอยู่ชาวฟงเนี่ยทนเห็นเด็กถูกซ้อมไม่ได้ก็เลยยื่นมือเข้าไปช่วยไอ้สองคนที่ดูเหมือนเป็นมือซ้ายมือขวาของเจ้าก่อเนี่ยก็ไม่ได้คิดจะสู้หรือว่าอะไรนะก็ยอมถอยให้ก็ได้จากนั้นชาวฟงเนี่ยก็มาถามเด็กคนนี้ว่าเป็นอะไรมายังไงมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงพ่อแม่อยู่ไหนแล้วชื่อแซ่อะไรเด็กคนนี้ชื่อว่าปั้งมิกฮวงปู่เนี่ยเป็นช่างรับเหมาแล้วก็มีโรงตีเหล็กแล้วก็โรงเลื่อยไม้อยู่เพียงแต่ว่าวันดีคืนดีคนที่ก่อแห่งนี้ก็กวาดต้อนทุกคนในหมู่บ้านมาเป็นทาสโดนใช้ให้ทำงานหนักสารพัดแล้วไม่นานหลังจากนั้นปู่แล้วก็พ่อแม่ของเขาก็ตายจากไปแต่ว่าเรื่องของเขาเนี่ยก็ช่างมันก่อนเถอะเพราะว่าคนที่ถูกจับมาที่นี่นอกจากจะจับมาเป็นทาสแล้วยังถูกจับมาเพื่อทดลองยาอีกด้วยคนอีกสามคนที่มากับพวกท่านก็ถูกจับไปแล้วด้วยก็เป็นจริงอย่างที่เด็กคนนี้พูดเอาจริงๆไอ้อาหงอาหารอะไรที่เอามาต้อนรับเนี่ยก็ไม่มีพิษหรอกพิษเนี่ยมันอยู่ที่ดอกไม้ประหลาดที่น้องห้าไม่เคยเห็นนี่แหละกลิ่นกับเกสรของมันเนี่ยมีฤทธิ์ราวกับยาสลบพอถึงช่วงหนึ่งที่มันโปรยกลิ่นกับเกสรออกมาสภาพทั้งสามคนก็เลยเป็นแบบตอนนี้นี่แหละส่วนในเรื่องผูกมิตรระหว่างเกาะหลิวปัวเกาะดอกท้อนี่ก็เป็นเรื่องโกหกอยู่แล้วเพราะแท้จริงแล้วที่เจ้าเกาะเสเวียต้องการเนี่ยก็คือต้องการคนที่มีวรยุทธ์สูงๆมาใช้ทดลองยาเพราะคนที่จับมาส่วนใหญ่ก็ทดลองได้แป๊บเดียวเราก็ตายส่วนยาที่เจ้าเกาะเสเวียต้องการจะสร้างขึ้นมาเนี่ยก็คือยาที่สามารถใช้บังคับจิตใจหรือว่าสั่งการคนได้เอาจริงชาวฟงกับศิษย์พี่รองเนี่ยก็พยายามหาวิธีช่วยอยู่นะแต่ว่าไอ้กระท่อมทดลองยาเนี่ยนอกจากจะมียามเฝ้าแน่นหนาแล้วประตูยังปิดสนิทอีกแต่ว่าชาวฟงที่ผ่านโลกมาเยอะแล้วก็ไม่ใช่คนโง่เนี่ยก็คิดแผนการอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ก็เลยทำทีให้ศิษย์พี่รองบุกเข้าไปหมายจะช่วยทุกคนแล้วก็ให้ถูกจับเอาไว้ถูกจับจนพามาถึงที่คุมขังแล้วก็ให้ใช้โอกาสนั้นชิงกุญแจมาซะส่วนชาวฟงเนี่ยไประเบิดที่สำคัญในเกาะที่หนึ่งระเบิดเพื่อเป็นนกต่อให้คนในเกาะไปสนใจที่นั่นจากนั้นทั้งคู่ใช้โอกาสนี้ไปช่วยศิษย์พี่ศิษย์น้องออกมาก่อนออกมาจากห้องทดลองยาเนี่ยไอ้เจ้าห้าเนี่ยก็กวาดยาเท่าที่จะกวาดได้ออกมาด้วยนะก็มานั่งกินยาแก้แพ้ปรับลมปราณกันเวลาข้างนอกเนี่ยผ่านไปนานเท่าไหร่เราก็ไม่รู้แต่พอแก๊งเกาะดอกท้อฟื้นฟูพลังกลับมาก็ต้องไปเอาคืนชำระหนี้แค้นซะหน่อยแล้วแหละถึงแม้จะมากันทั้งเกาะก็เถอะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของห้าคนนี้เลยพอเป็นแบบนั้นเจ้าเกาะเสเวียเนี่ยก็เลยใช้ท่าไม้ตายเป่าขลุ่ยปลุกยาพิษที่อยู่ในตัวมือซ้ายมือขวาขึ้นมาอาการเนี่ยคล้ายกับคนโดนสะกดจิตอะไม่ว่าจะโดนฟันแทงซัดฝ่ามือใส่เท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกพอเป็นแบบนั้นก็นะก็ต้องจัดการคนควบคุมแล้วแหละลูกฝีมือวรยุทธ์ของเจ้าเกาะเสเวียเนี่ยก็ไม่ได้เก่งกาจร้ายกาจอะไรขนาดนั้นด้วยแต่วันนี้เป็นเกาะของมันเพราะฉะนั้นมันก็ย่อมรู้ทางหนีทีไล่ของที่นี่เป็นอย่างดีมันก็เลยหาโอกาสแล้วก็หนีรอดไปได้ก็ไม่ได้คิดจะตามเติมอะไรหรอกเพราะเดิมทีแก๊งนี้มาที่เกาะนี้ก็เพื่อจะเอาดอกหัวหลงอะไรนั่นตั้งแต่ทีแรกแล้วชาวฟงเนี่ยก็รู้ที่อยู่ของดอกนั้นจากเด็กแซ่ปั้งแล้วด้วยก็เลยไปไปกะจะเอาดอกหัวหลงไปช่วยอาจารย์แม่เพียงแต่ว่าไอ้เจ้าเกาะเสเวียเนี่ยก็อยู่ที่นั่นด้วยเพียงแต่ว่ามันก็มีประตูที่แน่นหนากั้นเอาไว้นะสิไม่ว่าจะเป็นกระบงกระบี่ดาบที่ไหนก็ฟันกุญแจไม่ขาดพอเป็นแบบนั้นแก๊งนี้ก็กุ้มใจใหญ่เลยว่าจะเอาดอกหัวหลงไปช่วยอาจารย์แม่ได้ยังไงเราแค่กุ้มใจอย่างเดียวเนี่ยก็ยังไม่พอนะสิเอาจริงเกาะแห่งนี้เนี่ยเป็นปากปล่องภูเขาไฟ แล้วตอนนี้เนี่ยมันก็กำลังจะปะทุขึ้นมาอีกครั้งด้วยการที่ดอกหัวหลงเติบโตขึ้นมาและกำลังจะบานในรอบสิบเก้าปีก็เป็นแบบนี้นี่แหละเพราะมันได้รับแร่ธาตุและความร้อนในปริมาณที่เหมาะสมแต่เหมาะสมกว่าในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยก็คือไอ้เจ้าเด็กแซ่ปั้งลืมหรือเปล่าว่าปู่กับพ่อของเขาเนี่ยเป็นช่างรับเหมาถึงแม้จะยังไม่เก่งเท่าพ่อกับปู่ก็เถอะและถึงแม้จะพังประตูนี้ไม่ได้แต่สะเดาะกรไขประตูได้พอประตูเปิดปุ๊บพี่ลองกระโดดเข้าไปซัดฝ่ามือใส่เจ้าเกาะเสเวียปั๊บล่วงลงเหี่ยวให้ไวแบบไม่ขัดขืนเลยแน่แหละว่าภารกิจเอาดอกหัวหลงครั้งนี้ก็สำเร็จไปได้ด้วยดีจากนั้นก็มามารับผิดมาขอรับโทษจากอาจารย์ที่แอบหนีออกไปโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตแต่ละคนนี่ก็โทษว่าเป็นความผิดของตัวเองเพื่อที่จะปกป้องทุกคนพออาจารย์เห็นศิษย์ร่วมสำนักแต่ละคนรักใคร่กันนี่ก็จะโกรธก็โกรธไม่ลงแหละแต่เดี๋ยวนะแล้วเจ้าเป็นใครกันแล้วนั่นน่ะตอนนี้เป็นเด็กกำพร้าไม่มีที่ไปถ้าไงข้าขออยู่ที่นี่ที่เกาะของท่านลุงได้ไหมท่านลุงอยู่ที่นี่อย่างนั้นหรอนี่นี่รีบภูเขาหรือรีบเรียกว่าอาจารย์ซะ ท่านลุงอาจารย์โปรดรับข้าเป็นศิษย์และข้าอยู่ที่นี่ด้วยนะขอรับอึ้งเอียซือเนี่ยก็จ้องเด็กคนนี้ไม่ได้ตอบอะไรกลับไปเพียงแต่ว่าระหว่างนั้นหงกูเนี่ยก็รีบวิ่งมาหามาบอกว่าตอนนี้อึ้งฮูหยินเนี่ยอาการดีขึ้นมากแล้วดีขึ้นหลังจากที่กินยาดอกหัวหลงไอ้พวกลูกศิษย์พอได้ยินแบบนั้นนี่ก็พลอยดีใจตามไปด้วยแต่ว่าอาจารย์เนี่ยก็ยังทำหน้าเข้มขรึมเหมือนเดิมแล้วก็หันไปถามไอ้เด็กกำพร้าที่มาขอเป็นศิษย์ถามว่าชื่ออะไรข้าแซ่ปังชื่อมิกฮวงขอรับปังมิกฮวงปังมิกฮวงอย่างนั้นเหรอก็ดีข้าจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อให้พูดจบอึ้งเอียซือก็รีบไปหาฮูหยินของเขาส่วนแก๊งลูกศิษย์เนี่ยก็ดีใจกันใหญ่เลยนะสินอกจากอาจารย์หญิงจะอาการดีขึ้นแล้วยังได้ศิษย์น้องเพิ่มด้วยค่ำวันนั้นแก๊งนี้เนี่ยก็เลยจัดงานเลี้ยงขึ้นถึงแม้อึ้งเอียซือที่ดูลูกศิษย์ของเขาอยู่ไม่ไกลใบหน้าจะไม่ยิ้มก็เถอะแต่ฮูหยินของเขาเนี่ยก็รู้รู้ว่าแท้จริงในใจของนางพี่เนี่ยกำลังยิ้มและมีความสุขอยู่ที่ได้เห็นอะไรแบบนี้ ผ่านเวลามาชาวฟงเนี่ยพาน้องเล็กมาเข้านอนไอ้เรื่องที่ต้องนอนแปลกที่แปลกทางเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่ปัญหาเนี่ยก็คือฝนเนี่ยกำลังจะตกแล้วฟ้าเนี่ยก็ร้องดังมากน้องเล็กเนี่ยกลัวเสียงฟ้าร้องก็เลยขอให้พี่หญิงเนี่ยช่วยร้องเพลงให้เขาฟังหน่อยได้ไหมเพราะตอนที่เขายังมีแม่กับพี่สาวอยู่เวลาที่เขากลัวแม่กับพี่สาวก็จะทำอะไรแบบนี้ให้กับเขา ก็ไม่รู้ว่าเป็นห่วงน้องเล็กหรือว่าอยากมาหาน้องสามเพียงแต่ว่าเสียงเพลงที่น้องสามร้องขึ้นมาคนที่อยู่หน้าประตูอย่างพี่รองเนี่ยก็ได้ยินด้วยแล้วก็ฟังไปยิ้มไปใหญ่เลย สิบสามปีก่อนพ่อของโลหัวกลับมาจากการไปค้าขายที่ต่างเมืองแล้วก็ได้ซื้อพลุไฟสวยๆมาฝากโลหัวด้วยเพียงแต่ว่าวันที่มีความสุขของโลหัววันนั้นชิววินไห่ที่ดูแลสกุลเหมยตอนที่พ่อของโลหัวไม่อยู่พอมันเห็นพ่อของโลหัวกลับมามันก็ได้เปลี่ยนวันที่มีความสุขของโลหัวให้กลายเป็นวันที่โลหัวจะไม่มีวันลืม แต่สลับกลับมาที่เวลาปัจจุบันพออาการของอึ้งฮูหยินดีขึ้นแล้วอึ้งเอซือเนี่ยก็อยากทำตามสัญญาที่เคยให้เอาไว้นั่นก็คือพาน้องหญิงของเขาไปท่องเที่ยวทั่วยุทธภพจากนั้นเนี่ยก็มาบอกเหล่าลูกศิษย์พอพวกลูกศิษย์รู้เนี่ยก็ขอตามไปด้วยแล้วก็ใช้เหตุผลต่างๆนานาเลยอย่างจะออกไปช่วยดูแลอาจารย์แม่แต่อาจารย์เนี่ยก็บอกว่าไม่ต้องแค่ดูแลอาจารย์แม่ตัวของอาจารย์เนี่ยก็ทำได้อยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญกว่าก็คือตอนนี้ทุกคนยังไม่พร้อมที่จะออกไปท่องยุทธภพแต่ละคนเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเชื่อฟังเป็นอย่างดียกเว้นเสียก็แต่ชาวฟงนี่แหละเพราะพอนางกลับมาที่ห้องนางก็กลับมาดูหยกชิ้นหนึ่งที่นางพกติดตัวมาตลอดหยกชิ้นนั้นมันเคยเป็นหยกที่พ่อของนางเคยพกติดตัวเอาไว้ในวันที่ชิวหวินไห่ฆ่าล้างคนตระกูลเหมยวันนั้นนางก็ได้หนีมาซ่อนที่ใต้เตียงในห้องไม่นานเท่าไหร่ชิวหวินไห่ก็เข้ามา แล้วพ่อก็ตามเข้ามาด้วยเพียงแต่ว่าพ่อที่ตามมาล้างแค้นให้คนตระกูลเหมยก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมันร่างของพ่อเลยทรุดลงพร้อมกับหยกที่หลุดออกไม่นานเท่าไหร่แม่ของลั่วหัวก็ถูกคนสนิทของอวินไห่จับเอาไว้และพามาที่นี่แล้วอวินไห่ก็ลงมือปิดชีพแม่ของลั่วหัวทันทีเสียงกรีดร้องของลั่วหัวดังขึ้นมาจากใต้เตียงคนสนิทรีบไปดึงลั่วหัวออกมาพ่อของลั่วหัวขอให้อวินไห่ไว้ชีวิตนางด้วยนางเป็นเด็กที่ไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรแน่อยู่แล้วแน่อยู่แล้วว่าอวินไห่ก็ไม่ได้คิดจะฆ่าลั่วหัวตั้งแต่แรกแต่กะจะขายลั่วหัวให้กับหอนางโลมให้นางอยู่อย่างตายทั้งเป็นไปตลอดชีวิตพูดจบชิววินไห่ก็ลงมือปิดชีพพ่อของลั่วหัว กระเป๋าสัมภาระถูกปิดพร้อมๆเสียงเคาะประตูที่ดังขึ้นคนที่มาหาก็คือศิษย์พี่รองเพียงแต่ว่าพอชาวฟงถามศิษย์พี่รองว่ามีอะไรหรือเปล่าศิษย์พี่รองก็ไม่ได้ตอบอะไรเอาแต่มองซ้ายมองขวาไปรอบๆห้องของชาวฟงจากนั้นก็เดินเข้ามาข้างในแล้วก็เหลือบไปเห็นในสิ่งที่เขาคิดเอาไว้พอเป็นแบบนั้นศิษย์พี่รองเลยถามชาวฟงว่าคิดจะไปไหนล้างแค้นเจ้าคิดจะขัดคำสั่งอาจารย์อย่างนั้นหรอแล้วถ้าล้มเหลวขึ้นมาล่ะถ้าหากนี่เป็นโอกาสเพียงครั้งเดียวมัวแต่คิดหน้าพะวงหลังไม่สู้เสี่ยงสักตั้งจะดีกว่าก็ดีงั้นข้าจะไปเป็นเพื่อนเจ้า ผ่านเวลามาชาวฟงกับพี่รองไปหอนางลมที่อวินไห่เคยไปเป็นประจำถึงแม้อวินไห่จะไม่ได้อยู่ที่นั่นแต่ทั้งคู่ก็ได้รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนเพียงแต่ว่าก่อนที่ทั้งคู่จะไปหาซื้อม้าก่อนที่จะไปที่นั่นชาวฟงเนี่ยก็ไม่อยากให้พี่รองต้องไปเสี่ยงกับเธออีกแล้วแต่จนแล้วจนรอดพี่รองเนี่ยก็ยังยืนยันคำเดิมพอเป็นแบบนั้นชาวฟงก็เลยทำอะไรบางอย่างกับม้าของพี่รองแล้วก็รีบควบมาไปที่หมู่ตึกอวินไห่แท้จริงแล้วเชียวอวินไห่คนนี้ไม่ใช่ชาวซ่งแต่เป็นชาวจีนหรือว่ากิมก๊กมันเข้ามาแฝงตัวเพื่อจะหาข่าวและทำให้ชาวซ่งปั่นป่วนแล้วตอนนี้สิ่งที่มันกำลังทำอยู่ก็เรียกได้ว่ากำลังดำเนินไปตามแผนของมันมีชาวยุทธหลายคนเลื่อมใสและนับถือในตัวมันเว้นเสียก็แต่คนที่บุกมายืนอยู่หน้าประตูในตอนนี้แล้ววรยุทธ์ของชาวฟงตอนนี้คนสนิทของอวินไห่ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้เพียงแต่ว่าการปะทะกำลังภายในกันครั้งแรกระหว่างอวินไห่กับชาวฟงที่ออกมาเสมอ มันทำให้ชาวฟงประหม่าประหม่าที่คิดว่าฝ่ามือต่อไปจะต้องเอาชนะอวินไห่ได้แน่จนถูกเข็มอาบยาพิษแฝงซัดเข้าใส่พร้อมๆกับฝ่ามือพิษสลายเส้นเอ็นตอนนี้ชาวฟงก็ไม่ต่างจากคนพิการนี่แหละคือประสบการณ์ที่แท้จริงของยุทธภพไม่ใช่วรยุทธ์เหนือกว่ากำลังภายในเหนือกว่าจะเป็นผู้ชนะแต่ฝ่ายเดียวเพียงแต่ว่าตอนนี้หมดสนุกแล้วข้าจะช่วยส่งเจ้าไปปรโลกก็แล้วกันอะไรบางอย่างที่อยู่ด้านนอกพุ่งเข้ามาใส่อวินไห่ถึงแม้อวินไห่จะหลบได้แต่คนที่ขว้างมันมาก็ใช้โอกาสนั้นพาชาวฟงหนีไป ยาน้ำค้างเก้าบุปผาหยกถูกป้อนเข้าปากเพียงแต่ว่าอาการของชาวฟงก็ดูไม่ดีขึ้นแล้วความรู้ความสามารถเรื่องรักษาศิษย์พี่รองก็มีจำกัดศิษย์พี่รองเลยคิดจะพาชาวฟงกลับเกาะดอกท้อไปให้อาจารย์ช่วย ส่วนเวลาเดียวกันที่โรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งอึ้งเอียซือกับผู้หญิงของเขาออกมาท่องเที่ยวแล้วตอนนี้อึ้งเอียซือก็เหมือนจะได้ยินข่าวดีมากๆจากผู้หญิงของเขาเรื่องหนึ่งนั่นก็คือผู้หญิงของเขากำลังตั้งครรภ์ดีใจใหญ่เลยนะสิอึ้งเอียซือดีใจจนถึงขั้นตั้งชื่อลูกไว้รอด้วยนะว่าถ้าเป็นลูกผู้ชายเนี่ยจะให้ชื่อว่าอึ้งเตียวซังที่แปลว่าคลื่นทะเลส่วนถ้าเป็นลูกผู้หญิงเนี่ยจะให้ชื่อว่าอึ้งหยงที่แปลว่าดอกบัวน้อยหรือว่าสาวน้อยผู้งดงาม พอผ่านมาอีกวันสองผัวเมียคู่นี้ก็เดินทางไปชมนกชมไม้กันต่อระหว่างทางเนี่ยมีคนต่อสู้กันขวางทางอยู่ด้วยนะดูเหมือนจะเป็นคนสี่คนลุมคนคนเดียวเพียงแต่ว่าถึงแม้จะเป็นสี่ลุมหนึ่งแต่ก็ทำอะไรคนคนเดียวนั้นไม่ได้หนำซ้ำคนที่ถูกลุมเนี่ยก็ไม่คิดจะต่อสู้อะไรด้วยก็เอาแต่หลบไปหลบมาอยู่นี่แหละส่วนในฝั่งสี่คนเนี่ยก็ต่อสู้เต็มที่มีซัดวงอาวุธลับใส่ด้วยนะไอ้โดนเนี่ยก็ไม่โดนหรอกเพียงแต่ว่าก็มีบางนัดบางดอกเนี่ยพุ่งเข้ามาทางฝั่งอึ้งเอียซือนะสิก็ใช้ลมปานซัดกับกระแทกกลับไปซะเลยเฮ้ยไอ้เจ้ามารเท่าอึ้งนี่นาเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ยแล้วใครให้เจ้าลงมือกับพวกมันนี่นะข้าทำให้พวกมันยอมแพ้ได้โดยที่ข้าใช้แต่วิชาตัวเบาแล้วก็พวกมันเนี่ยจะเรียกข้าว่าปู่เลยนะเดี๋ยวนะจะว่าไปเล่นกับไอ้เจ้าพวกนี้ก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่แฮะในเมื่อมีคนที่เล่นด้วยแล้วสนุกมาทั้งทีก็ขอเล่นด้วยหน่อยแล้วกันก็ซัดซัดฝ่ามือใส่เต็มแรงเลยพลังนี่ต้านกันอยู่แป๊บหนึ่งแล้วผลลัพธ์ก็ออกมาไอ้สี่คนนั้นพอเห็นของจริงเข้านี่ก็รีบหนีให้ไวเลยจิวแป๊ะทงของเราเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรเรื่องนั้นหรอกสนใจกำลังภายในของอึ้งเยซือมากกว่าไม่ได้สนใจเรื่องกำลังภายในของมารเฒ่าคนนี้ที่เพิ่มขึ้นนะสนใจว่าทำไมคนฉลาดฉลาดอย่างมารเฒ่ายอมปล่อยให้กำลังภายในของตัวเองเป็นธาตุร้อนเก้าในสิบส่วนอีกนิดเดียวเนี่ยธาตุไฟเข้าแทรกตาได้เลยนะแต่เรื่องนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงมันมีวิชาหนึ่งที่ช่วยเจ้าได้คัมภีร์นพเก้าที่เจ้าแย่งชิงกับศิษย์พี่ข้ามายังไงล่ะเคล็ดลมปราณในคัมภีร์นั้นมันจะช่วยปรับสมดุลให้เจ้าได้จริงหรอพี่จิววิชาในคัมภีร์นพเก้าช่วยท่านพี่ของข้าได้จริงหรอจริงสิก่อนที่ศิษย์พี่ของข้าจะตายได้แบ่งวิชานี้ออกเป็นสองส่วนส่วนแรกเนี่ยข้าเอาไปซ่อนแล้วเหลือครึ่งนึงนี่แหละที่ข้ามันจะเอาไปซ่อนเดี๋ยวนะเรื่องนี้ข้าไม่ควรเล่าให้พวกเจ้าฟังนี่นาเอาเป็นว่าพวกเจ้าคิดซะว่าไม่เคยได้ยินแล้วกันไหนๆก็เจอกันแล้วมาเล่นด้วยกันดีกว่าก็กะจะชวนลงชวนเล่นแต่อยู่ดีๆจิวเป้ทงเนี่ยก็ปวดท้องขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนเขาเนี่ยพักอยู่ตรงเตียงตรงนู้นเนี่ยไม่ไกลเท่าไหร่หรอกรีบๆตามมานะพอจิวเป้ทงจากไปน้องหญิงเนี่ยก็ถามท่านพี่ว่าจริงหรือเปล่าคัมภีร์นพเก้าเนี่ยช่วยท่านพี่ได้จริงๆใช่ไหมก็นะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ จากนั้นเนี่ยก็มามาเล่นกับจิวแปะทงตามสัญญาแต่ว่ามาเฉพาะอึ้งฮูหยินนะส่วนอึ้งเยซือเนี่ยไปหาซื้ออะไรบางอย่างที่ฮูหยินอยากได้มาให้เรื่องนั้นเนี่ยก็ช่างมันเถอะแต่ว่าเราจะเล่นอะไรกันดีล่ะเกมแก้เก้าห่วงใครแก้ได้ก่อนชนะดีไหมอืมงั้นเริ่มเลยไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จิวถ้าเล่นเฉยๆมันจะสนุกตรงไหนล่ะจริงไหมข้ารู้ว่าท่านมีของอย่างหนึ่งที่อยากได้ที่สุดแล้วก็เป็นของที่ข้ามีเสื้อเกาะอ่อนขนเม่นฟันแทงไม่เข้าใช่ใช่ใช่ข้าอยากได้ข้าอยากได้ให้ข้านาให้ข้านาข้าจะใส่เดินโชว์ไปทั่วเลยก็นะถ้าท่านเอาชนะเกมเก้าห่วงข้าได้แล้วก็เอาสิเริ่มเลยไหมเดี๋ยวก่อนแล้วถ้าท่านแพ้ล่ะอืมนั่นสินะแล้วเจ้าอยากได้อะไรล่ะข้าขออ่านคัมภีร์นพเก้าของท่านสักหนึ่งชั่วยามได้ไหมได้ที่ไหนล่ะข้าถูกศิษย์พี่ของข้ากำชับมาแล้วข้าไม่ได้เอาไปไหนข้าแค่อ่านตรงนี้ท่านเฝ้าข้าอ่านก็ได้หรือว่าท่านไม่อยากได้เสื้อเกาะอ่อนขนเม่นแล้วอืมก็ก็ได้ตกลงนะงั้นเริ่มเลยนะพอเริ่มปุ๊บจิวประทงเนี่ยก็พยายามเต็มที่ไม่ทันไรเนี่ยก็แกะออกไปได้แล้วสองสามห่วงแต่ทางฝั่งของอึ้งฮูหยินเนี่ยแกะเสร็จหมดทั้งเก้าห่วงเลยพอเป็นแบบนั้นจิวแปะทงก็ต้องให้อ่านคัมภีร์นพเก้าตามสัญญา ก็อ่านอ่านยังไม่ถึงครึ่งชั่วยามเลยก็อ่านจบเล่มแล้วแล้วพอเวลามันเหลือเนาะอึ้งฮูหยินนี่ก็อ่านซ้ำจนครบหนึ่งชั่วยามที่ให้สัญญากันเอาไว้พออ่านเสร็จนี่ก็บอกจิวแป๊ะทงว่าไอ้นี่มันใช่คัมภีร์สุดยอดวิชาจริงหรอทำไมเหมือนหนังสือธรรมะแถวบ้านข้าเลยล่ะไอ้เนื้อหาอะไรพวกนี้เนี่ยเด็กๆแถวบ้านข้าเนี่ยก็ท่องกันได้หมดเลยนะอึ้งเป็นสิจิวแป๊ะทงพอได้ยินอึ้งฮูหยินพูดแบบนี้ไม่เชื่ออยู่แล้วแหละก็เลยลองขอเทสอึ้งฮูหยินดูแล้วอึ้งฮูหยินนี่ก็ตอบแบบเป๊ะๆเลยนะพอจิวแป๊ะทงรู้แบบนั้นนี่ก็รู้สึกโกรธขึ้นมาโกรธว่าเขาหลงกลเอาเอียงฮงจะต้องเป็นตอนที่เอาเอียงฮงมาชิงคัมภีร์ในสุสานของศิษย์พี่แน่ๆมันใช้โอกาสนั้นสับเปลี่ยนเคล็ดวิชาแล้วหลอกข้าสินะพอคิดได้แบบนั้นก็เผาคัมภีร์ทิ้งแล้วก็รีบไปหาเอาเอียงฮงให้ไวเลยพอจิวไปทงไปได้แป๊บเดียวอึ้งเอียซือเนี่ยก็กลับมาหาฮูหยินของเขาก็กลับมาจากไปซื้อของที่ฮูหยินอยากได้มานี่แหละเพียงแต่ว่าอยู่ดีๆพิษเย็นในตัวฮูหยินก็กำเริบขึ้นอึ้งเอียซือก็เลยต้องรีบรักษาด้วยปานพลังร้อนให้เอาจริงอึ้งเอียซือเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าดอกหัวหลงอะไรเนี่ยมันรักษาได้แค่ปลายเหตุไม่สามารถรักษาต้นเหตุได้แล้วยิ่งตอนนี้ฮูหยินตั้งครรภ์อยู่ด้วยเด็กในครรภ์ก็แย่งปานพลังร้อนไปอีกท่านพี่อย่าคิดอะไรแบบนั้นเลยนะมีท่านพี่อยู่ข้ากับลูกต้องรอดอยู่แล้วท่านพี่เขาไม่อยากไปท่องเที่ยวแล้วเรากลับบ้านกันเถอะนะก็กลับพาฮูหยินกลับมารักษาที่เกาะดอกท้อพวกลูกศิษย์ที่รู้ว่าอาจารย์แม่ล้มป่วยเนี่ยก็เป็นห่วงใหญ่เลยแต่ว่าอาจารย์เนี่ยก็บอกว่าอาจารย์แม่เนี่ยไม่เป็นอะไรมากแล้วว่าแต่เจ้าตั้งกับเจ้าเหมยไปไหนก็อ้ำอึ้งกันทั้งสี่คนไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดีเพียงแต่ว่าระหว่างนั้นก็ได้ถูกถามถึงก็กลับมาถึงพอดีพอวางชาวฟงลงบนเตียงศิษย์พี่รองก็มาสารภาพทุกอย่างกับอาจารย์อาจารย์รีบไปตรวจดูอาการของลูกศิษย์แล้วก็รีบรักษาให้พอรักษาชาวฟงเสร็จพิษไอเย็นของฮูหยินก็กำเริบขึ้นอึ้งเอียซือก็เลยรีบมาถ่ายทอดพลังปราณร้อนให้พอฮูหยินเขายังชั่วนางเลยถามท่านพี่ว่าชาวฟงเป็นยังไงบ้างรอดชีวิตแล้วแต่ขาพิการ ผ่านเวลามาไม่กี่ชั่วยามอึ้งฮูหยินก็เริ่มลงมือเขียนเขียนคัมภีร์นพเก้าครึ่งหลังที่นางท่องจำมาส่วนอึ้งเอียซือก็มานั่งปรับลมปราณในถ้ำ ผ่านเวลามาอีกวันชาวฟงได้สติขึ้นมาเพียงแค่ขยับตัวนิดหน่อยนางก็พอรู้รู้ว่าร่างกายนางตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วการที่อาจารย์แม่กับทุกคนคอยให้กำลังใจนางมันยิ่งทำให้นางรู้สึกผิดกับสิ่งที่นางได้ตัดสินใจลงไปแต่เสียใจมากกว่าคือการที่นางจะไม่สามารถเดินได้อีกแล้วแต่ถึงอย่างนั้นพี่รองก็ยังคอยให้กำลังใจและยังป้อนยาให้ตลอดรวมถึงน้องเล็กก็ยังทำเก้าอี้รถเข็นมาให้อีกด้วยแล้วก็ไม่ใช่แค่ทำรถเข็นอย่างเดียวนะยังให้พี่ใหญ่ช่วยทำอุปกรณ์ฟื้นฟูให้ด้วยอีกต่างหากส่วนเจ้าสี่กับเจ้าห้าก็ช่วยกันศึกษาวิชาแพทย์ต่างๆแล้วก็ยังฝังเข็มกระตุ้นเส้นเอ็นให้ตลอดเอาเข้าจริงๆชาวฟงเนี่ยก็ยังไม่ย่อท้อหรอกยังฝึกเดินด้วยตัวเองอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืนเพียงแต่ว่าสิ่งที่เคยทำได้ตอนนี้มันกลับทำไม่ได้แล้วจะน่าเจ็บใจก็ตรงนี้นี่แหละเพียงแต่ว่าในระหว่างที่ชาวฟงล้มลงและหมดกำลังใจอาจารย์แม่ก็มาหาอาจารย์ที่นั่งปรับลมปราณอยู่ในถ้ำมาเพื่อเอาคัมภีร์นพเก้าที่คัดลอกเสร็จมาให้เพียงแต่ว่าหลังจากการประลองที่เขาหัวซานในครั้งนั้นคัมภีร์นี้จะตกเป็นของเฮงเต็งเอียงเพราะฉะนั้นอึ้งเอียซือเองก็ไม่อยากผิดวาจาที่เคยให้เอาไว้เรื่องสัจจะวาจาคุณธรรมในก็เรื่องหนึ่งเพียงแต่ว่าสิ่งนี้มันสามารถช่วยสามีที่รักได้คุณธรรมในยุทธภพจะเป็นยังไงอึ้งฮูหยินก็ไม่สนใจทั้งนั้นแล้วอีกอย่างคัมภีร์นี้สามารถช่วยชาวฟงได้ด้วยไม่ใช่หรอ ชาวฟงอึ้งกับสิ่งที่นางได้ยินเพียงแต่ว่าหลังจากนั้นอาจารย์ก็พาอาจารย์แม่เข้าไปในถ้ำพาเข้ามาเพื่อที่จะเก็บคัมภีร์เล่มนี้เอาไว้ที่นี่ตลอดกาลผู้หญิงไม่เข้าใจในสิ่งที่สามีของนางจะทำว่ามันคืออะไรกันแน่เพราะคัมภีร์เล่มนี้มันเป็นอันตรายมันเป็นเพียงครึ่งหลังของฉบับเต็มเท่านั้นไม่มีเคล็ดลมปราณที่สามารถช่วยตัวเขาหรือว่าชาวฟงได้มีเพียงกระบวนท่าที่ถ้าผู้ฝึกยังไม่ถึงขั้นก็จะทำให้ลมปราณแตกซ่านเลือดภายในเย็นเฉียบจำเป็นต้องดื่มเลือดคนสดๆเพื่อประทังชีวิตไม่ต่างอะไรกับผีสางนับว่าเป็นวิชานอกรีต ผ่านเวลามารู้สึกว่าน้องเล็กนอกจากจะมีความสามารถในการสร้างของต่างๆแล้วเนี่ยยังชอบฝึกยุทธด้วยพอเป็นแบบนั้นพวกศิษย์พี่เนี่ยก็ลุมสอนกันใหญ่เลยนะสิก็เล่นซะคนที่อยากฝึกแต่ไม่ได้ฝึกก็ได้แต่อิจฉาไปแต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นชาวฟงก็ไม่หมดหวังนางไปหาอาจารย์ไปถามว่าอาจารย์พอรู้ไหม ว่าในโลกนี้มีวิชาอะไรที่สามารถรักษานางให้หายได้อย่างรวดเร็วรู้สิมีอยู่สองวิชาวิชาแรกก็คือคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็นของเส้าหลินส่วนอีกวิชาก็คือคัมภีร์นพเก้าวิชาเปลี่ยนเส้นเอ็นของเส้าหลินจะถ่ายทอดให้กับศิษย์เส้าหลินเท่านั้นแล้วก็เป็นวิชาชั้นสูงที่ไม่สามารถฝึกได้โดยง่ายส่วนวิชาคัมภีร์นพเก้าข้าให้เจ้าฝึกไม่ได้เจ้าจงค่อยๆรักษาขาของเจ้าไปอย่างช้าๆเถอะพอได้ยินอาจารย์พูดแบบนั้นชาวฟงก็ได้แต่เดินเสียใจกลับมาแล้วระหว่างทางก็ได้ยินเจ้าสีบเจ้าห้าไปเอาข่าวสารจากภายนอกเกาะกลับมาพอดีด้วยก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายเกิดขึ้นในยุทธภพตลอดแหละเพียงแต่ว่ามีเรื่องนึงที่ชาวฟงได้ยินแล้วรู้สึกสนใจขึ้นมาก็คือชิววินไห่ไปทำลายสุสานพ่อแม่ของชาวฟงทำลายเพื่อจะบีบให้ชาวฟงปรากฏตัวออกมา ผ่านเวลามาช่วงค่ำอึ้งหูหยินพูดคุยกับสามีของนางนางบอกว่านางจะหลอมยาหยินก้าวโคจรขึ้นมาหลอมขึ้นมาเพื่อช่วยชาวฟงไอเรื่องหลอมขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่ถ้าหลอมขึ้นมาได้แล้วนางจะยอมกินหรือเปล่าเพราะถ้ากินไปแล้วนางอาจจะกลับมาเดินได้อีกครั้งก็จริงแต่นางก็จะมีสภาพเหมือนกับเจ้าและอีกอย่างการจะหาวัตถุดิบมาหลอมยาชนิดนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เวลาเดียวกันทางฝั่งชาวฟงศิษย์พี่รองเอาอาหารมื้อค่ำมาส่งกับข้าวยังไม่ได้ถูกเอาออกจากปิ่นโตชาวฟงก็ขอให้ศิษย์พี่รองช่วยช่วยพานางไปเอาคัมภีร์นพเก้าที่อาจารย์ซ่อนไว้ในถ้ำได้ไหมพี่รองตกใจที่ได้ยินชาวฟงพูดอะไรแบบนี้ออกมาเราก็ถามชาวฟงว่าไปรู้เรื่องพวกนี้มาได้ยังไงชาวฟงเล่าเรื่องราวที่รู้ทั้งหมดให้ฟังเพียงแต่ว่าพอพี่รองฟังจบถึงแม้เขาอยากจะเห็นชาวฟงหายดีและช่วยล้างแค้นก็ตามแต่เขาก็ไม่สามารถขัดคำสั่งของอาจารย์ได้ พอเป็นแบบนั้นชีวิตนี้ของชาวฟงก็ดูไร้ค่าไร้จุดหมายนางเลยคิดที่จะปลิดชีพตัวเองเพียงแต่ว่าศิษย์พี่รองตั้งเฮียงห่วงก็ไม่ยอมให้น้องสามเหมยชาวฟงตายง่ายๆ ชาวฟงมาทำแผลให้กับศิษย์พี่รองที่ช่วยนางเอาไว้ ศิษย์พี่รองถามอีกครั้งว่าการขัดคำสั่งอาจารย์และขโมยคัมภีร์ถือเป็นความผิดร้ายแรงถ้าอาจารย์รู้เข้าคงไม่รอดแน่ทางรอดเดียวที่จะรอดก็คือหนีออกจากเกาะเจ้าคิดดีแล้วหรือยังแน่นอนข้าคิดมาเป็นอย่างดีแล้ว ผ่านเวลามาอีกวันชาวฟงไปให้น้องห้าฝังเข็มให้ตามปกติระหว่างนั้นเนี่ยก็ถามน้องห้าว่าน้องห้าเนี่ยพอจะรู้จักยาสลบที่จัดการคนที่มีวรยุทธ์สูงๆได้หรือเปล่าพอดีอยากจะมีติดตัวไว้มีติดตัวไว้เพื่อปกป้องตัวเองก็มีมีอยู่แล้วแหละน้องห้า ส่วนทางฝั่งศิษย์พี่รองศิษย์พี่รองเนี่ยก็ไปขอให้ศิษย์พี่ใหญ่ช่วยซ่อมเรือให้หน่อยพอดีก่อนหน้านี้พายุเข้าเรือที่มีอยู่ก็เลยใช้ไม่ได้เขาเห็นน้องสามอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอยากจะพานางออกไปตกปลาเล่นพอได้ยาสลบในเรือที่เหลือก็คือแผนที่ก็ใช้ข้ออ้างเหมือนน้องห้ามาขอแผนที่เกาะดอกท้อกับน้องสีนี่แหละแล้วพอน้องสีเอาแผนที่มาให้แล้วกลับไปอาจารย์ก็มาหาชาวฟงมาหาเพื่อบอกให้ชาวฟงปล่อยวางและถามว่าหลังจากนี้จะใช้ชีวิตอยู่โดยไม่มีวรยุทธ์ได้หรือเปล่าชาวฟงบอกให้อาจารย์ไม่ต้องเป็นห่วงนางจะดีขึ้นอย่างแน่นอน วันเวลาผ่านไปชาวฟงยังพยายามเดินด้วยขาตัวเองอยู่ตลอดจนสุดท้ายนางก็สามารถกลับมาเดินได้โดยไร้ไม้เท้าถึงแม้ว่าจะกลับมาเดินได้ไม่เหมือนปกติก็ตามเพียงแต่ว่าโอกาสก็มาถึงแล้วโอกาสที่จะขโมยคัมภีร์และหนีออกจากเกาะทั้งคู่เลือกวันเกิดของอาจารย์แม่เป็นวันลงมือโดยได้ใส่ยาสลบลงในสุราพอทุกคนอวยพรอาจารย์แม่ชนจอกและดื่มมันลงไป ยาสลบนั้นก็ออกฤทธิ์ทันทีตั้งเยียงฮวงและเหมยชาวฟงรีบบ้วนสุราทิ้งสุรานี้มีผลกับผู้ฝึกวรยุทธ์โดยตรงแม้แต่น้องเล็กที่แอบผสมสุราลงในน้ำชาก็สลบด้วยเหลือก็เพียงแต่อาจารย์แม่คนเดียวเท่านั้นที่มองดูลูกศิษย์ทั้งสองด้วยสายตาที่ไม่อยากเชื่อสายตา เอาละฮะหนังจะสนุกต้องดูเองนะฮะแต่ถ้าอยากฟังสปอยทางตลาดนัดหนังก็ให้จัดให้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าแคร์กันอย่าลืมกด subscribe กับตลาดนัดหนังด้วยนะฮะคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณขอบใจขอบใจ thank you ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมากๆเลยนะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับตลาดนัดหนังสำหรับวันนี้ตลาดนัดหนังสวัสดีครับ